สวัสดีครับทุกท่านครับอ่ะวันนี้ผมจะมาทำหมูกรอบนะครับ แบบต้ม แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนๆนั้นผมทำแต่แบบอบนะครับ อ่ะมีคนขอมาอ่ะวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับ ตอนนี้ตากแดดอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อ่ะดูนะครับ ตอนนี้ผมตากมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปทอดแล้วนะครับ การตากก็คือตากให้หนังแห้งนะครับ นี่ครับ รูปแบบนี้นะครับ อ่าขอแค่มันก็มีความชื้นอยู่นิดนึงนะครับ มันก็ไม่แห้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะครับ อ่ะโอเคครับ ไปดูการทอดกันเลยครับ เดี๋ยวผมทอดให้ดูครับ อ่ะผมไปหั่นนะครับ เพื่อสะดวกในการทอดนะครับ แบ่งครึ่ง อ่ะเราก็ตั้งไฟแล้วก็เอาลงเลยนะครับ อ่ะผมจะอธิบายตั้งแต่เริ่มทำเลยนะครับ วิธีการทำก็คือหนึ่งล้างหมูให้สะอาดนะครับ แล้วก็ไปตั้งหม้อ ใส่น้ำให้ท่วมหมูนะครับ ตั้งให้เดือด แล้วก็เอาเกลือลงประมาณหนึ่งกำมือนะครับ เอาหมูลง โดยไม่ให้หนังหมูติดกับหม้อนะครับ ต้องให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็จับเวลา ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็เอามาออกมานะครับ แล้วก็มาแทงหนัง อ่า แทงหนังแทงหนังให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำส้มสายชู หรือว่าจะเป็นน้ำมะนาวเทียม น้ำมะนาวสดก็ได้นะครับ ถูตรงหนังนะครับเอาถูให้ทั่วหนังนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาเกลือทานะครับ ทาหนังทาด้านล่างด้วย เพื่อให้มีรสชาติไม่จืดจนเกินไปนะครับ หรือจะใช้เป็นคนอก็ได้นะครับ คนอรสหมูรสไก่ได้หมด จากนั้นก็พลิกด้านหนังลงนะครับ แล้วก็เทน้ำส้มใส่เพื่อให้น้ำส้มโดนหนังนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดด ผมตากสองชั่วโมงครับ เพราะว่าวันนี้แดดดีนะครับ อ่า มันอยู่ที่แดดนะครับ แดดจะร้อนขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาทอดครับ แบบนี้ครับ ตั้งไฟอ่อนนะครับ เปลวไฟประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ทอดมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วนะครับ ผมก็จะพลิกขึ้นนะครับ เพื่อทอดฝั่งเนื้อนะครับ อขออธิบายก่อนนะครับ การทอดหมูกรอบนะครับ เราจะทอดครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเราทอดสองครั้งคือเราต้องการให้หมูกรอบพองขึ้นอีกนะครับ แต่ผมส่วนมากผมจะทอดแค่ครั้งเดียวนะครับ เพื่อจะเอาไปเก็บไว้เวลาลูกค้าสั่ง ผมก็จะมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หนังเขาฟูขึ้นนะครับ เรามาดูกันครับว่าทอดครั้งแรกเป็นยังไงครับครับ ครั้งแรกเราก็จะได้หนังหมูประมาณนี้นะครับ